ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยน้ำดิบ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ แปด ตำบลศรีดงเย็น อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ มีสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายชนิด เช่น ดอกหญ้า ซึ่งภาคเหนือเรียกว่า ดอกก่อง มีประโยชน์หลักคือใช้ทำไม้กวาด โดยนำช่อดอกและก้านช่อดอกมาตากแห้ง แล้วถักยึดกับด้ามไม้ไผ่ นอกจากนี้ ใบยังสามารถใช้ห่อขนม ห่อข้าวเหนียว หรือใช้ในพิธีการสำคัญต่างๆ ชาวบ้านห้วยน้ำดิบรู้จักเป็นอย่างดี เนื่องจากพื้นที่ห้วยน้ำดิบ มีต้นดอกก่องขึ้นเองตามธรรมชาติมากมาย ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยน้ำดิบ จึงมีแนวคิดในการจัดกิจกรรมทำไม้กวาดดอกหญ้า เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชน โดยครูและชาวบ้านได้จัดเวทีเสวนา เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล และร่วมกันวางแผนการดำเนินกิจกรรม มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำไม้กวาดดอกหญ้า ในการจัดกิจกรรม ครูเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ชาวบ้านที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อให้ชาวบ้านห้วยน้ำดิบ มีความรู้และเพิ่มทักษะในการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายของครอบครัว